สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Lifestyle in Netherlands นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดกินเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านนะคะ จัดภายในครอบครัวจัดเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอาหารอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาด้วยเนาะตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเรานัดครอบครัวไว้บ่าย3 โมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็กำลังเตรียมนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็จัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในครอบครัวเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ท่านประธานนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้จะมีนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นบาร์บีคิวไก่ซอสฮาวายเอียนนะคะ อันนี้ซอสเราก็ทำเองนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ meatball นะคะ อันนี้แล้วก็จะมีในกล่องนี้คือเราทำเองนะคะ แล้วก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ซึ่งเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ นี่นะคะ ซึ่งเราก็ทำเองนะคะ หมักเองปั้นเองเลยนะคะ นี่ก็เป็นพวกขนมไทยนะคะ ก็จะมี นี่นะคะ น้ำกะทินะคะ แล้วก็จะมี mashed potato bacon bomb นะคะ ก็จะพันเบคอนแบบนี้แล้วก็ใส่ไส้ชีสไปนะคะ ก็จะมีไก่ทอด ไก่ทอดเหมือนไก่ทอดหน้าโรงเรียนบ้านเรานะคะ อันนี้เนาะ ใส่แป้งทอดกรอบนี่นะคะ ก็เครื่องพวกนี้เนาะนี่ชีสก็จะเตรียมไว้สำหรับเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เตรียมของยังไม่ครบเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มทำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ Happy New Year! Happy New Year! <laughs> ตอนนี้ทุกคนกลับบ้านไปแล้วนะคะ เราก็จะ เศษซากนะคะ ตอนนี้ถ่ายให้ดูตอนกินไม่ทันนะคะ ทุกคนคือรกมาก ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคาน์ดาวน์กันแล้วนะคะ ดู firework เนาะ Happy New Year! Woo! Mooi. So. Woo! Woo, mooi. So. Yeah.
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
Gelukkig nieuwjaar. <laughs>
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ยัน อันนี้
Ja.